ชีวิตเราทำไมมันต้องลำบากลำบนอย่างนี้ก็ไม่รู้อะ ไม่ยอม มาให้เรากินอะไรบ้างเลยวันๆให้เราแต่ล้างถ้วยล้างชาม ดูดิเนี่ย บอกให้เราขัดให้ขาว ชาตินี้มันจะขาวไหมเนี่ย ดูดิ ที่ตัวเองเราไม่มาล้างไม่มาทำกันมั่งละใช้แต่เราอะ ชามเป็นตั้งๆอย่างเงี้ยใครจะไปล้างไหว เป็นไรหรอกล้างอย่างเงี้ยคงสะอาด กินกันได้ก็กินกินกันไม่ได้ก็ไม่ต้องกิน วันๆเนี่ยไม่ได้กินข้าวกินปลา ใช่แต่เราคนเดียว ชีวิตรันทดจริงๆเลย มีแม่ แม่ก็ไม่รู้ไปไหน มีพ่อ พ่อก็ไม่รัก แม่จ๋า เอ้ยหิวข้าว ยังไม่ได้กินข้าวเลยแม่จ๋าตั้งแต่เช้า3 วัน 3 คืนแล้ว ไม่รู้ว่าอยู่ได้ยังไงอ่ะอุ๊ย เฮ้ย อุ๊ย คงจะเป็นอาหารแล้วล่ะ ปลาอะไรอ่ะ ตัวใหญ่อ้วนพี เราจะเอามาทำอาหารกิน ไม่ง้อแล้ว โอ้ไม่มีชุดว่ายน้ำด้วย โอ้ยโอ้ยปลาอยู่ไหนอ่ะ ปลาอยู่ไหน ปลา อยู่ไหนอ่ะไปไหนแล้วหนีฉันไปไหน อุ้ยโอ้โห อยู่นี่เอง โอ้ยอย่าดิ้นสิอย่าดิ้นอย่าดิ้นสิจ้าโอ้ยโอ้โห ปลาอุ้ยปลาอะไรอ่ะสีสวยตัวอ้วนพี ฉันจะเอามาทำอาหารกิน อภัยให้ฉันเถอะ ฉันยังไม่ได้กินข้าว ฉันจะเอาเธอไปย่างกิน
อุ้ย
อภัยฉันนะจ๊ะ
หนู จะกินแม่ลงเชียวเหรอลูก
เสียงใครอ่ะ
เสียงแม่เอง
แม่เอง แม่ฉันไม่ได้ชื่อเอง
แม่ของเอื้อยไงล่ะลูก
แม่ของเอื้อย แม่เอื้อยเหรอ
ใช่จ้ะ
แม่อยู่ไหนอ่ะ
ก็อยู่ใกล้ๆตัวลูกนี่แหละค่ะ
ไม่มีเลยฉันไม่เห็นแม่ ฉันไม่เห็นแม่เลย แม่จ๋า แม่ฉันอยู่ไหนอะ
เขาอยู่บนมือลูกไงล่ะคะ
อยู่บนมือลูกฮะ แม่โอ้ย ดูสิอย่ามาโกหกเลยฉันไม่เชื่อหรอกว่าแม่ฉันจะเป็นปลา อย่าหนีนะแม่อย่าหนีนะแม่ปลา อยู่ไหนอะ อยู่ไหนปลาอยู่ไหน ปลาอยู่ไหน จับได้แล้วจับได้แล้ว
แม่อยู่นี่ลูกแม่อยู่นี่
จับได้แล้ว
โอ้ยโอ้ยลูกลูก
เป็นยังไงแกหนีฉันไปไม่ได้หรอกแหมเมื่อกี้มีหัวเดียวตอนนี้โผล่มาห้าหัว
นี่ลูกอันนั้นไม่ใช่ปลาลูกมาตีนลูกกันหรอก
อะไรนะ
ตีนลูก
ตีลูกเหรอ เอ้าแล้วเสียงอยู่ไหนอะแม่ฮะ
ก็ลูกทับแม่อยู่เนี่ย
อุ้ย ฉันไม่เชื่อหรอกว่าแกจะเป็นแม่ฉันน่ะ
ทำไม
ยังไงต้องอภัยให้ฉันก็แล้วกัน
ปากแม่ โอ้ย โอ้ยอย่าแหกปากลูกปากแม่แย่แล้วโอ้ย
ออกมาสิถ้าเป็นแม่ฉันจริงๆต้องออกมาสิ
โอ้ยลูกแม่ออกมาไม่ได้แม่สิงอยู่ในป่าเนี่ยลูก
อยู่ในป่านี่เหรอ
ใช่
เป็นไปไม่ได้อะมันเป็นไป
โอ้ ยโอ้โหแม่
อุ้ยแม่ไส้แตก โอ้ ติดแล้วอ่ะน้ำลายเราเหนียว ฉันไม่เชื่อว่าเป็นแม่ฉัน
ลูกถ้าลูกอยากจะรู้ว่าสัญลักษณ์ของแม่ตอนที่แม่ก่อนจะตายน่ะแม่มีหูดอยู่ที่ขาลูก
แม่มีหูดอยู่ที่ขา
หูดสีแดงเพราะฉะนั้นลูกดูที่หางของแม่สิลูกที่หางปลา
มันไปเกี่ยวอะไรกับหูดแล้วแม่
อ้าวก็เพื่อยืนยันให้ลูกได้เข้าใจว่าอันนี้คือแม่ไงนะลูก
ถ้าปลาตัวนี้มีหูด
สีแดง
สีแดง
ใช่
แสดงว่าเป็นแม่ของฉัน
ใช่แล้วจ้ะลูก
ไหนอยู่ไหนมาฉันจับอีกทีสิ ไหนอะหูดอะ โอ้ จริงๆด้วยอะ แม่
จ้า
แม่ของเอ้ยจริงๆอะ แม่จ๋า แม่อยู่บนบกคงไม่ได้นานแน่ แม่ลงไปอยู่ในน้ำก่อนนะจ๊ะ แม่ ทำไมแม่ไป แม่ เป็นยังไงมายังไงถึงไปเป็นปลาได้แล้วแม่จ๋า
ก็ตอนนี้แม่ออกไปหาปลากับพ่อไงล่ะลูก
ทำไมจ๊ะ
แล้ววันนั้นแม่ก็หาปลากับพ่อไม่ได้เลยได้แต่ปลาบูปลาบูพ่อโมโหเลยจับแม่หมกเลนไปใต้คุ้งน้ำฝั่งนู้นนะลูก
แสดงว่า ปลาบูตัวนี้ก็คือแม่ของฉันใช่ไหม
ใช่แล้วลูก
โธ่แม่จ๋า แล้วแม่ไปเป็นปลาแล้วแม่ไปกินอะไรมั่งหรือยังจ๊ะ
ยังเลยลูกแม่ยังหิวอยู่เลยเนี่ย ว่ายตามปลาเล็กปลาน้อยแม่ก็ว่ายไม่ทันเพราะแม่เพิ่งหัดว่ายลูก
ทำไมแม่ ไม่ได้กินอะไรก็ดีแล้วล่ะจ๊ะ เอาอย่างนี้นะจ๊ะแม่จ๋า
เอาไงลูก
เดี๋ยวฉันจะไปเอาอาหารปลามาให้
ดี
มันจะได้สร้างวุ้นสร้างสีให้กับแม่ อาหารปลาซากุระนะแม่จ๊ะ
ดีจ้ะลูกดีจ้ะ
แม่รออยู่นี่นะ
จ้า
แป๊บเดียวจ้ะแม่จ๋า
จ้าลูก
โอ้ย แม่ มันคุยกับปลาด้วยนี่แม่
คนอะไรก็ไม่รู้คุยฮะ
ไม่ได้นะเดี๋ยวมันว่ายไปฟ้องตำรวจนะตายเลยเนี่ย
ฟ้องตำรวจยังพอว่างวดหน้าพ่อจะสมัครกำนัน
ไม่ได้
เดี๋ยวมันไปแฉกันหนังสือพิมพ์พอเขาจบไปสิ
พาย
แล้วจะทำไง
เราต้องจัดการ
เอาไง
เดี๋ยวจะปลอมเสียงเป็นนางเอื้อย แม่มันจะได้รู้ว่าลูกมันมา
ลองสิ
มันจะว่ายมาให้เราจับค่ะ
ลอง ปลอมสิลองปลอมสิ
แม่ แม่
โอ้โห เหมือนมากเหมือนมาก
เหมือนไอ้เอื้อย
เหมือนไอ้มาก
ไม่เอาเดี๋ยวแม่นาคว่า แม่ แม่จ๋าแม่ เอื้อยมาแล้วจ้ะแม่
ว่าไง ว่าไงลูก
มันเชื่อมันเชื่อโถปลาหน้าโง่แค่นี้ก็เชื่อ แม
แต่เสียงลูกแห่บนะลูก
แม่ แม่หนูไปเอาปลาไออาหารปลาซากุระมาแล้วแม่
ดีจังลูก
หนูจะลงไปป้อนถึงปากเลยนะแม่
ดีแม่อยู่ใต้เนี่ยใต้ตะแพเนี่ย
ใต้ตะแพนี่พ่อตั้งเตานี่ซึ้งมีแล้ว
นึ่งมาเลยนึ่งมาเลย
นี่เราลงไปจับ
ไป
ลงไปจับ
หนึ่งสอง
เดี๋ยวเครื่องประดาน้ำเอามาเปล่า
ไม่ได้เอามาดิ
อุดจมูกไว้อุดจมูกหนึ่งสองสาม
เฮ้ยอยู่ไหน
ได้ยังลูกได้ยัง
อยู่ไหน
ไหน
งง
ได้ยังได้ยังไว้นี่มันพ่อปลาอย่านั่งทับปลาพ่อ
ไหน ไหน
ไม่ใช่
ไม่ใช่เนี่ยปลาเฮ้ย
นี่ได้แล้ว
เฮ้ย
นี่ คอนเกน
คอนเกนบีบคอไม่ตายบีบคอ
แย่แล้วโอ้ย
แม่จ๋า แม่ ลูกเอ้ยเอาอาหารมาให้แม่แล้วล่ะจ้า แม่ออกมาสิจ้านี่ไงจ้าแม่จ๋า แม่ไปไหนอ่ะ สงสารแต่แม่ปลาบู อาศัยอยู่ในฝั่งคงคา นางเอื้อยเป็นลูกกำพร้า ล่วงมา จากฟ้า หรือไร เปรียบ แม่ เอ้ยเพี้ยนแล้วล่ะแม่จ๋า แม่อยู่ไหนอ่ะ ทำไมมีแต่ปลาอื่นมากินอาหารของแม่หมดเลยแม่ แม่จ๋า แม่เอื้อย ไม่ใช่แม่เอื้อยสิ แม่ปลาบู ดูสิแม่ปลาบูอยู่ไหนอ่ะแม่จ๋า แม่ แม่ฉันอยู่ไหนอ่ะ วิ ตัวอะไรอ่ะ
กลับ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 
ตัวอะไรอ่ะ ท่านนายก ท่านนายก
เป็ดเป็ด
ก็นายกเป็ดไง แต่ว่ามันเป็นอดีตไปแล้ว เป็ดจ๋า
กลับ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 
เอาก็กลับไปซิ จะมากลับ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 อยากจะกลับก็กลับไป เป็ดจ๋า
จ๋า
อุ้ย ทำไมเป็ดพูดได้อ่ะ
อ้าว ก็พูดมาตั้งนานแล้วนี่
อย่าหนีฉันไปสิจ๊ะ
จะหนีไปไหนแล้วก็เดินมาหาเองนี่แหละ
ปกติอยู่
ร้องไห้ทำไมล่ะฮะ
ร้องไห้ทำไม
อ๋อไอ้นนท์ไล่ออกเหรอ
เขาไม่ได้ไล่อ่ะ
บอกแล้วเล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับคนบ้า
เราอย่ามาต่อล้อต่อเถียงกันเลยพี่เป็ดพี่เป็ดจ๋า
ไหว้ก่อนสิไหว้ฉันก่อน
ให้ฉันว่าอีกแล้ว
จะไหว้ไหมเนี่ยจะเอาตังค์ไหม
อ๋อจ้า ตังใครไม่เอาอ่ะ
เห็นแล้วน่าสงสาร เศร้ามากสิ
ก็เป็นธรรมชาติอ่ะ มันก็ไม่ค่อยได้มาอยู่กรุงเทพก็ได้หน่อยนึง
สงสารแกนางเอื้อย
จ๋า
ฉันสงสาร
พี่เป็ดจ๋า
เฮ้ยฉันไม่ใช่เกย์นะเฮ้ยอย่ามาจ่าเจอ
พี่เป็ด
ฮะ
พี่เป็ดเห็นแม่ฉันไหมอ่ะ
เห็นสิถึงได้มาหาแกเนี่ย
แม่ฉันไม่รู้อยู่ไหนแล้วอ่ะ ฉันจะทำยังไงดีแล้วพี่เป็ดจ๋า
แม่แกตายไปแล้ว
แม่ฉันจะตายได้ไงแม่ฉันเป็นปลาบู่อ่ะ
รู้ก็ฉันอุตส่าห์รีบมาบอกเนี่ยพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยง แล้ว อีนางอ้ายอีกคนเนี่ยลุมกันหักคอแม่แก
พ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงแล้วก็น้องอ้ายทำไมอ่ะ
หักคอแม่แกตายแล้วไง
หักคอแม่ฉันตาย
เอาเนื้อไปกินหมดแล้วเนี่ย
เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ ทำตัวจริงไม่ได้ทำตัวปลอมนี่แหละ เวลาทำตัวจริง
ทะลึ่ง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 แล้วนะ
ทำ
นี่อุตส่าห์คาบหางมาให้เนี่ย
หางอะไร
จับดูสิ
ฮะ
นั่นหางแม่แกหรือเปล่า
ไหนอ่ะ อย่าอมสิ
ไอ้บ้าหางไม่ใช่ตัง
อุ้ยยอมรับยอมรับ แกก็คายสิอย่ากัดไว้ วิจริงด้วย หูดเม็ดนี้จำได้ ว่าเป็นหูดของแม่ พี่เป็ด เราจะทำยังไงดีอ่ะฉันอยากอยู่ใกล้กับแม่อยากให้แม่มีชีวิตกลับคืนมาอีกอ่ะ ช่วยฉันหน่อยดิจ๊ะพี่เป็ดจ้า ช่วยแน่อุ้ยหักเลย
ทะลึ่งทะลึ่งเล่นแรงไปแล้วนะ
โอ้
เล่นแรงไปแล้วนะ
โอ้ขอโทษอ่ะต่อแล้ว
เล่นแรงไปแล้ว
เอ้ยขอโทษนะ เอ้ยไม่มีเจตนา นะพี่เป็ดนะ ช่วยบอกฉันสิจะให้ฉันทำยังไง
อ่ะ อธิษฐานนะถ้าอยากเจอแม่แกอธิษฐานนะ
ให้ฉันอธิษฐานเหรอ เถิดชาติหน้าฉันใดก็แล้วแต่ขอให้เอื้อยกับแม่เนี่ยได้อยู่คู่เคียงกันตลอดชีวิตขอให้แม่มีชีวิตอยู่คู่ฟ้าดินเลยสาธุ ระหว่างตรงไหนอ่ะ
วางในกระถางอ่ะใส่ลงไป
จะ เพียงยังไงแม่ฉันต้องมีชีวิตอยู่นะพี่เป็ดนะพี่เป็ดใจดีใจดี ใจดีจริงๆเนี่ย พี่เป็ด พี่เป็ด
ทำไมอ่ะ
เมื่อกี้มันไม่มีอะไรเลยเนี่ยมันก็โอ้ยเราหางปลาไปไหนแล้วพี่เป็ด
อ้าว ก็กลายเป็นต้นมะเขืออ่ะ
หางปลากลายเป็นต้นมะเขือ ทำไมมันเปลี่ยนไวอย่างนี้วะ
ก็มันตลกอ่ะมันตลก
อ๋อตลกตลก
เรื่องตลก
นี่แม่ฉันเหรอเนี่ย แม่จ๋า
จ้า
แม่กลายเป็นมะเขือ แม่กลายเป็นต้นมะเขือไปซะแล้ว
ใช่
ทำไมแม่ไม่เป็นคน
ก็เวลาลูกอธิษฐานทำไมลูกไม่อธิษฐานให้ดีๆล่ะ
ทำไม
ถ้าเกิดซีซัวแม่กลายเป็นหมาไปใครจะรับผิดชอบล่ะลูก
แต่เป็นมะเขือก็ดีนะแม่นะแม่จะได้ไม่ต้องลำบากเกิดเป็นมะเขือก็อยู่อย่างนี้ละไม่ต้องทำงานหนักด้วยนะแม่นะ
เออใช่จ้ะลูก
ดีจังเลยอะแม่แม่อย่าไปไหนนะ
จ้ะลูก
ฉันรักแม่จังเลยอะ ต้นมะเขือทำไมใบมันเป็นอย่างนี้วะ
เฮ้ย มันเป็นมะเขืออีกแล้ว
จากพระบองถูนั่นนะ
ปลาบู่ทอง
ปลาบู่ทอง
นี่ สิดูสิ แม่
หลบเดี๋ยวมันเห็นเดี๋ยวมันเห็นเรา
อีนางนี่ นางนี่ ตายแล้วเกิดตายแล้วเกิด
ตายยากตายเย็น
แม่ฉันจะรดน้ำพรวนดินแม่ทุกวันเลยให้แม่ มีความสวยงามอยู่ในตัวอยู่แล้วมะเขือเนี่ยใครก็ชอบนะแม่
มานั่งอยู่ที่เนี่ยทำไมไม่ขึ้นบ้านขึ้นช่องนี่แล้วกินข้าวหรือยังลูก กินข้าวยังลูก
หนูยังไม่ได้กินข้าวเลยแม่จ๋า
นี่ยังไม่ได้กินข้าวอีกเหรอ
ยังเลยจ้ะแม่
โอ้ย
แม่อย่าทำอะไรฉันนะ
ทำอะไรตาย
น่าสงสารนะแม่
แม่รักลูกแม่จะไปทำลูกได้ยังไงล่ะ
แม่บับ แม่ทำอะไรอ่ะ
แม่ นี่
กระโดดลงมา
ยังไม่ได้กินข้าวอีก
ยังจ้ะ
โอ้ยดีแล้วลูกเป็นสาวเป็นแซ่อดเขาไว้หุ่นจะได้ดีลูก
อดเข้าไว้หุ่นจะได้ดี
ลดความอ้วนไงลูก
เอาแล้วอีนี่ทำไมมันอ้วนแล้วแม่
เป็นโรคประจำตัวฉันเป็นโรคกระเพาะ
อ๋อกระเพาะข้ากันนะ
รู้ได้ไงเดี๋ยวมันนางเอ้ย
ที่ฉันนะ7 วัน 7 คืนแม่ไม่ให้ฉันกินอะไรเลยที่น้องสาวแล้วแม่ให้กินเอากินเอา
โอ้ น่าสงสาร
เดี๋ยวแม่ให้ลูกกินนะลูกไปทำงานให้แม่นิดเดี๋ยวแม่หุงข้าวหุงปลาให้กินนะลูก
แม่ใช้หนูทั้งวันทั้งคืนเลยอะ
งานเล็กนิดเดียวทำไม้จิ้มฟันให้หน่อย
อุ้ยทำง่ายจะตายไปแม่จ๋า
ไปเหลาไม้ต้นตาลนะลูกให้เป็นไม้จิ้มฟันแล้วเอาอันเดียวนะ
ไป แม่ทำไมไปใช้เอื้อยเขาอย่างนั้นลำบากไปเหลามันก็เหนื่อยใช้เผาเอาก็ได้แต่ต้องให้เหลือแกนมันน่ะ
ทำต้นตาลให้เป็นไม้จิ้มฟัน
เอาอันเดียวลูก
แล้วเอาอันเดียวด้วย
ได้ไหมเอ้ย
แม่ไปทำเองสิทำเองสิทำเองสิ 1 2
นี่นะ
3
รีบไป
ไป
ห่วงอะไรห่วงอะไร
เดี๋ยวฉันมานะ
มันบ้าหรือเปล่า
พูดกับใครพูดกับใคร
เปล่าจ้ะ
ทุบซะเป็นบ้าพูดกับต้นไม้
ฉันอยากจะให้ต้นไม้มันเจริญงอกงามฉันจะไปเอาปุ๋ยมาใส่
เดี๋ยวฉันใส่ให้ ไป
จ้ะ
ไปเดี๋ยวไอ้แค่ฟาดหาง
ไม่ต้องกลัวต้นไม้แถวนี้ฉันรักต้นไม้อยู่แล้วรักธรรมชาติแล้วฉันดูแลให้
จ้าจ้าจ้า
นี่มันนี่
ไอ้จากประบองถูเนี่ยมันมาเป็นเตือมาค้น
ปลาบูทอง
มาเป็นเตือมาค้นเนี่ย
ต้นมะเขือ
อุ้ยแม่
จัดการสิลูก
ได้ นี่แม่ใส่น้ำปลาพ่อใส่เกลือ
ไอตัวอิจฉา นี่แกจะอิจฉาฉันไปถึงไหนเนี่ยแกเห็นฉันมีความสุขนี่แกไม่ตายสักที
เฮ้ยแม่เพิ่งจะใส่มากฉันไม่ชอบเค็ม
นี่ นะทอน
แม่เอามะนาวแล้วพริกอยู่ไหนจะเรียนนั่งกินอยู่ตรงนี้เลย
เอานี่ใส่เข้าไป
โอ้โหร้อน
ตาย
มันร้อน
ได้เอาเดี๋ยวมันอุ้ยโถ
ร้อนอะสิ
เอาที่อื่นจับสิลูก
ที่อื่นไหนอ่ะ
เอาเลยเช่
โอ๊ย โอ๊ยแสบเหลือเกินทั้งแสบทั้งร้อนโอ๊ย โอ๊ยโอ้โห